รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมลามูลาสตูดิโอร่วมกับเว็บท่องเที่ยวเมืองไทย .com บางกอกโฮสต์เว็บโฮสติ้งเสนอรายการ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนโดย M150 Life has no limit การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รถเช่า Avis Outdoor Innovation ลาพลูวังสวนพึ่ง บางกอกโฮสต์เว็บโฮสติ้งและจดทะเบียนโดเมนเนม เมืองไทย .com เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย www.muangthai.com
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ วันนี้นะฮะ พาคุณผู้ชมมาเดินทางในพิกัดพิเศษพิเศษครับรายการของเราเนี่ยเป็นรายการสารคดีท่องเที่ยวครับที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปทั่วไทยทั่วโลกนะฮะหาพิกัดใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ท่องเที่ยวได้สัมผัส และก็ณสถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นต้นกำเนิดของตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนั่นก็คือตลาดเหล่าตักลักครับแต่ที่นี่ฮะจะเปิดเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์ในวันที่เรามานี่เป็นวันธรรมดาครับเนื่องจากว่าเรามีจุดหมายปลายทางก็คือเราจะไปส่งตะวันตกดินที่สุดเขตของประเทศไทยสุดเขตตะวันตกเลยนะครับที่เขากระโจมนั่นเองแต่เรามาเริ่มต้นเดินทางแบบสบายสบายชิวๆที่ ตลาดน้ำนะครับแห่งนี้ครับก็คือตลาดน้ำเหล่าตักลัก ตลาดน้ำเหล่าตักลักนะครับเป็นภาษาจีนครับแปลว่าตลาดเก่านะฮะแล้วก็ในอดีตเนี้ยเมื่อมีการ สร้างตลาดนี้ขึ้นมานะครับแถวนี้ก็จะมีการค้าขายพวกพืชผักผลไม้นะครับแลกเปลี่ยนกันไปเทรดกันมาก็อยู่แถวนี้เลยครับและนี่คือตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยฮะที่เหล่าตักลักนั่นเองครับไม่มีใครรู้นะฮะว่าตลาดน้ำเหล่าตักลักนะครับเชื่อมกับตรงจุดที่เป็นจุดไฮไลท์ของประเทศไทยที่ว่า ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจริงๆติดกันเลยในอดีตนะครับการเดินทางไปมาหาสู่เราจะใช้คลองใช้น้ำแล้วก็ใช้เรือเป็นพาหนะหลักๆเลยครับนี่ก็เลยทำให้เกิดเสน่ห์นะครับทำให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวมาดูครับตอนนี้ฮะเรือกำลังพายไปทางที่จุดที่เป็นจุดไฮไลท์ก็คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกนั่นเองครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
จ้า
ขายยังไงฮะเนี่ย
ชุดละ50 บาทจ้ะ
ชุดละ50
ทานเลยไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวนะใส่กะทิเหรอ
ราดกะทิ จ้ะ
อ๋อนิดนึงนิดนึง เที่ยวแบบนี้เป็นการเที่ยวแบบเที่ยวนอนมาเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ บอกเลยว่าผม เช่าเรือลำนี้ เช่าจากที่ตลาดเหล่าตากลักนะครับ ก็ได้ประมาณ300 บาทนะครับ ก็เขาจะพาเที่ยวไปเที่ยวกลับ แบบนี้เลยแล้วก็เราได้เห็น นักท่องเที่ยวเยอะแยะ คนไทยผมยังไม่เจอนะ วันนี้เป็นวันศุกร์ครับแล้วก็ในความรู้สึกที่ว่า เรือ พายแบบนี้หรือเรือแจวเนี่ย มันทำให้น้ำนิ่งและน้ำสงบนะครับถ้าเป็นเรือหางยาวเองคงเข้ามาตรงนี้ลำบากแล้วคงไม่เข้าหรอกเพราะน้ำมันจะกระเพื่อม นะฮะ ให้
และเธอก็ลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิต
คุณผู้ชมฮะข้อห้ามในการนั่งเรือแบบนี้นะครับห้ามจับกาบเรือแบบนี้เด็ดขาดนะครับ มือเราอาจจะถูกบดได้จากกาบเรืออีกลำหนึ่งเงี้ยมันแปลกนะ บาดเจ็บเลยให้จับข้างในนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับมาถึงเนี่ย นั่งอยู่ในเรืออย่างเงี้ยเราต้องหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินให้ได้นะ
น้ำใสต้มยำน้ำตกครับ
ออกมาใกล้ๆหม้อเดี๋ยว
ได้ครับเอาอะไรดีครับ
มีอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยว มีน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟน้ำตกก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวไก่
แล้วน้ำมันคืออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวขอ
น้ำของที่นี่
งราชบุรีสูตรราชบุรีเหรอครับ
ราชบุรีใช่มีใส่กุ้ง เย็นตาโฟใส่กุ้งทอด
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะ
น้ำตกมีค่ะเนี่ยน้ำตกหมู
จะกวนนะหน่อยดันมี
เอาเส้นอะไรดีคะ
เอาเส้น
เล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่วุ้นเส้นบะหมี่
เล็กครับ
เล็กตกนะคะ
เล็กตก
40 บาท
ครับ
ราคาต่างชาติ50พิเศษ
ครับ
คนไทยกินน้อย
อันนี้ใส่ถ้วยพลาสติกใช่ไหม
ถ้วยเนี่ยเอาไปก่อน ไม่ใช่พลาสติกถ้วยคืนยาย
อ๋อเดี๋ยวตามไปเก็บเหรอครับ
เดี๋ยวคุณลุงมาให้
ว้าวเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากครับ มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกฮะหลายคนบอกว่า อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ได้กินแน่เลยถ้ามาราชบุรีหรือมาที่ดำเนินสะดวกแห่งนี้ครับก็จริงๆที่เหล่าตักรักเองก็มีหลายเจ้านะครับที่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับแต่ว่าเราพายเรือมาถึงตรงคลองดำเนินสะดวกตรงนี้นะครับแล้วก็ พลาดไม่ได้อะ ต้องกินสักหน่อยนะ เฮ้ยอร่อย ไม่ได้ปรุงเลยอ่ะ โอเค ฟิลมาก
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิวแลนด์ครับ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ เราเป็นกิจกรรมหลากหลายครับ มีทั้งแนว adventure ขับรถ ATV ลุยป่า buggy ลุยป่า มีนั่งรถไฟพาเที่ยวนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมของเด็กๆ ป้อนนมปลาคาร์ฟนะครับ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญได้ครับ
โอ้คุณผู้ชมฮะมาถึงสวนผึ้งสักทีฮะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปผจญภัยครับอันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มฮะจุดเริ่มต้นที่พวกเราจะพาคุณผู้ชมฮะมาผจญภัยที่อำเภอสวนผึ้งครับแล้วที่นี่ครับในตอนจบของรายการผมจะพาคุณผู้ชมครับไปส่งพระอาทิตย์ตกที่สุดเขตตะวันตกของประเทศไทยที่ยอดเขากระโจมครับยังไงก็ตามฮะตอนนี้กำลังที่จะทำให้กิจกรรมการเดินทางของเราเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับยังไงก็ตามฮะตามไปดูครับพวกเราจะขับรถบักกี้เนี่ยไปลุยภูเขาระยะทางประมาณ6 กิโลครับจะสนุกสนานแล้วก็โหดตะลุยมันแค่ไหนฮะไม่กลัวฮะตามมาเลยฮะทุกคนจะได้เที่ยวแบบนี้ได้แน่นอนครับ มันมากนะฮะคุณผู้ชมก็ เป็นเรื่องของ เด็กๆก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีครับก็ใช้ความระมัดระวัง ถ้าคนที่ขับโกคาร์ทเป็นอยู่แล้วตรงนี้สบายมากขับ ATV เป็นอยู่แล้วตรงนี้ก็ยิ่งสบายมากครับทุกคนเล่นได้ฮะที่นี่ก็เป็นเพียงน้ำจิ้มครับของการผจญภัยที่ สวนผึ้งแห่งนี้ฮะอย่าไปดูฮะว่านิวแลนด์ที่นี่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราพิกัดสบายๆชิลๆครับที่พาคุณผู้ชมครับมาเที่ยวที่สวนผึ้งเนี่ยมีกิจกรรมอื่นๆมีอะไรบ้างฮะอย่าไปดูกันครับ